Boys out, Girls' Generation make you feel the heat. 전 세계가 너를 주목해. Bring the boys out. 위풍도 당당하지 뼛속부터 넌 원래
เป็นอีกหนึ่งกลุ่มศิลปินที่แฟนๆ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกับการมาเปิดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในเมืองไทยของ Girls' Generation เก้าสาวสวยอย่าง Taeyeon Jessica Sunny Tiffany Hyoyeon Yuri Sooyoung Yoona และ Seohyun
Uh huh. Listen, boy. My first love story.
Girls' Generation มีชื่อภาษาเกาหลีว่าโซนยอนชิแด หรือเรียกย่อๆว่าโซชิ เปิดตัวอัลบั้มแรกด้วยซิงเกิล Into the New World ในปี สองพันเจ็ด ด้วยท่าเต้นที่น่ารักและน้ำเสียงที่สดใส ทำให้อัลบั้มของพวกเธอมียอดขายกว่า หนึ่งแสน ชุด และแม้ว่าในช่วงปีต่อมาเก้าสาวจะถูกกระแสแอนตี้จากแฟนคลับของหลายๆศิลปิน ที่มองว่า Girls' Generation แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม และไม่เคารพศิลปินรุ่นพี่ แต่พวกเธอก็เรียกกระแสความฮอตกลับมาโด่งดังอีกครั้งในปี สองพันเก้า กับซิงเกิล Gee ซึ่งเป็นเพลงที่ทำให้ชาวไทยได้รู้จักพวกเธอดีกระแสความแรงของเก้าสาวไม่จำกัดเพียงเฉพาะในประเทศเกาหลีใต้เท่านั้น แต่ยังแผ่ขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านในแถบเอเชีย ทั้งไทย ญี่ปุ่น สิงคโปร์ นอกจากนี้ทางค่ายต้นสังกัด เอส เอ็ม Town ยังผลักดันให้ Girls' Generation เข้าสู่ตลาดสากล ด้วยการบินลัดฟ้าเปิดคอนเสิร์ต เอส เอ็ม Town Live World Tour in Paris และล่าสุด Girls' Generation ปล่อยอัลบั้มเต็มชุดที่ สาม The Boys ออกวางจำหน่ายเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งซิงเกิลเปิดตัว The Boys ได้รับ feedback ดีสุดๆ การันตีได้จากรางวัลสำคัญในหลายเวทีที่พวกเธอคว้าไปครองแฟนคลับของเก้าสาว Girls' Generation จะเรียกตัวเองว่าโซวอน ซึ่งมาจากโซนยอนชิแด บวกกับคำว่าวัน เพราะต้องการให้แฟนคลับและเหล่า Girls' Gen เป็นหนึ่งเดียวกัน และโซวอนมีความหมายแฝงแปลว่าความหวัง ซึ่งโซวอนในบ้านเราที่เป็นคนบันเทิงก็มีหลายคน ทั้งชิน ชินวุฒิ ปูนคณิน และแน่นอนต้องมีรายชื่อของณัฏฐ์ทิวและเชียร์ฑิฆัมพร
แต่ละคนจะมีจุดที่มันน่ารักของตัวเองค่ะอย่างอ่าฟานี่ใช่ไหมคะก็จะมีรอยยิ้มมีความปั๊มปั๊มเปอเปอของนางอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอย่างตอนนึงอะค่ะอันนี้เหมือนพอจบคอนแล้วใช่ไหมคะพวกสาวๆก็จะแบบเหมือนเดินรอบเลยแล้วมันก็จะมีตอนนึงที่เราเหลือบไปเห็นเฮ้ยจับมือด้วยเอาจริงๆนะตอนนั้นเนี่ยก็จะนึกถึงตัวเองก่อนไงเข้าไปปุ๊บนึกขึ้นได้เอาลืมน้องตัวเองก็เลยหันไปคว้าน้องชุดมาเร็วเราก็เอาตูดเราเนี่ยตายแล้วบั๊มไปข้างหลังอ่ะให้มีพื้นที่ว่างเชื่อไหมว่ามันแบบมันฟลุกมากเลย Jessica เหมือนนางเนี่ยก็เดินลงมา แล้วก็มองลงมาทางเราพอดีอะแล้วก็จับมือเราน้องเราไม่ใช่แค่แปะอย่างเงี้ยค่ะคือจับแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มให้แบบน่ารักมากเฮ้ยชุดแบบโอ้โหน้ำตาจะไหลแบบมือนี่แหละจะไม่ล้างพอกลับถึงที่พักปุ๊บสิ่งที่ทำอย่างแรกล้างมือ <laughs> โง่อะว้าย ล้างไปแล้วรีบเอาทิชชู่มาซับ
ชอบหลายคนนะครับ แต่ว่าพิเศษเลยก็จะมีคนหนึ่งชื่อ Taeyeon นะครับ เป็น leader ของวงเวลาสัมภาษณ์เราก็จะมีความน่ารักความตลก เวลาเราดูแล้วเราก็แบบเออขำไปด้วยเวลาเขาเล่นมุก อีกอย่างที่ทำให้ประทับใจก็คือความที่เขาเป็น leader ของวง แล้วก็เขาเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมาก เก่งมาก ถ้าแบบแฟนๆ Girls' Gen สังเกตเนี่ยคือท่อนร้องยากทั้งหมดเป็นเขาที่เป็นได้รับท่อนที่ร้องเพลงยากๆ
넌 나는 누구 만나니 끔찍한 두 걸음 못 고쳤니?
ก็ทันทีที่ทราบข่าวว่ามาวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ผมก็โทรหาบริษัทเลยครับลางานครับต่อให้จ้างล้านหนึ่งก็ไม่ไปหลังจากนั้นก็ไปสู้ตายเรื่องบัตรมา <laughs> ไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรมากไปกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ในที่สุดก็ได้ไปดูแล้วครับผมนั่งบัตรโซน สี่พันห้าร้อย นะครับ
มันเหมือนแกล้งกันนะคะ เหมือน Girls' Gen ไปทุกประเทศที่อยู่รอบเมืองไทย แต่ไม่มาเมืองไทยสักที คือคนมักจะแบบเหมือนคิดว่าเราเป็นดารา คิดว่าเราจะมีสิทธิพิเศษอะไร เขาบอกว่าลากเลือดมากค่ะ บัตรเนี่ยมันต่ำสุดเก้าร้อย คือณ moment นั้นเนี่ยได้เก้าร้อยก็จะร้องไห้แล้วอะแต่คือก็น่าเสียดายเหมือนกันที่มีรอบเดียว เอส เอ็ม ทู ค่ะ เพิ่มรอบเถอะค่ะ ขอร้องค่ะ จริงๆค่ะ มีอีกมากมายที่ไม่ได้ดู
변치 않은 사랑으로 지켜줘.
ก็อ่ะอย่าง basic basic เลยแล้วกัน มันก็อาจจะมีแบบเป็นป้ายไฟเป็นแท่งไฟอะไรอย่างนี้ พิเศษสำหรับนี่เลยค่ะ Tiffany มันก็จะเป็นสีประมาณอย่างนี้ที่จะเอาไปโบก แล้วมันจะมันมากเลยนะ ใครจะไปรู้ว่าอีกแค่จานกับโบกป้ายแท่งไฟแค่เนี้ย มันสนุกมาก อันนี้คือผ้าในตำนานค่ะ มันจะเขียนว่า 소녀시대 사랑해요 แล้วก็มีพี่เขาเสนอมาว่าทำไมไม่ทำให้รู้หรอว่าเหมือนเราเป็นแฟนต่างชาติ ก็เลยเขียนนี่เลยค่ะ ไทยโซวอน แล้วมันได้ผลมาก
ก็ตั้งใจว่าจะใส่เสื้อสีชมพู มีรองเท้าสีม่วงที่มีเชือกชมพูอยู่คู่หนึ่ง ก็ตั้งใจว่าจะใส่ไป พ็อปก็คิดว่าคงมีแท่งไฟสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมคงไม่กล้าโบกสูงมากครับ อาจจะแค่แบบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
การมาเปิดคอนเสิร์ตใหญ่ในเมืองไทยครั้งแรกของ Girls' Generation จะเลิศหรูอลังการแค่ไหน สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ รับรองว่าเหล่าโซวอนรอจัดเต็มไปกับเก้าสาวอย่างไม่มีใครยอมใครแน่นอนค่ะ